Drop it.
สวัสดีค่ะ วันนี้คนอยู่นาก็จะมานำหวย มาเสนอให้พี่น้อง ได้รับชมนะคะ ให้เพื่อนๆและผู้ชม งวดที่แล้ว ก็ ของวันที่ สิบหกมีนานะคะก็เข้าเลขสี่สูตรค่ะ เลขสี่สูตรที่เรานำมาเสนอ เข้า สี่หก สี่หกค่ะ เลขสี่ชุด ของวันที่สิบหก มีนานะคะ เข้าสี่หก งวดนี้ ก็ไปต่อเลยค่ะ สำหรับงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หวยออกวันพุธค่ะ ดิฉันจะนำเลข สี่สูตรมา คำนวณแล้วก็สรุปให้เลยนะคะ สูตรที่สี่ งวดก่อนไม่เข้าไม่เอานะคะ เอาสูตรที่หนึ่ง ที่สองที่สามแล้วก็ที่ห้า มาให้ ผู้ชม ได้รับชมค่ะ สูตรที่หนึ่ง ได้หกกับสอง สูตรที่สอง ได้สี่กับแปด สูตรที่สาม ได้สองกับเจ็ด สูตรที่ห้า ได้ห้า ได้ห้ากับสองนะคะ สูตรที่ห้าได้ห้ากับสอง ก็มาจับรวมกัน ทั้งสี่สูตรนะคะ จะได้เลขสองตัว บนล่างค่ะ สองสี่ สองหก สองห้าแล้วก็เจ็ดหนึ่ง สำหรับ สามตัว ก็จะ มาจากเลขมงคลเหมือนกันค่ะ มี สี่สองหก ห้าสองหก สี่หกสอง แค่นี้ค่ะ ถ้า เมื่อรับชมแล้วก็ให้ กดติดตามให้ด้วยนะคะเพราะว่า เดี๋ยวจะมีคลิปหน้ามาให้ดูอีกค่ะ อันนี้ค่ะสำหรับวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลข ตัวเน้นก็คือตัวนี้ค่ะ ห้าสองหก ก็ ลองดูค่ะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ